หากจะพูดถึงเฟร็ดแล้วแล้วก็เราจะนึกถึงนักเตะคนหนึ่งที่ฟอร์มเขาเนี่ยลุ่มๆดอนๆมาตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมกับแมนยูในปี สองพันสิบแปด ด้วยราคาค่าตัว ห้าสิบเก้า ล้านยูโร แต่ทุกวันนี้เขาแทบจะเป็นตัวตลกของแฟนบอลไปแล้ว นั่นอาจเป็นเพราะเฟร็ดได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงเกือบตลอดทั้งฤดูกาล เพียงแต่ว่าบางนัดถ้าเล่นไม่ดีนั้นก็จะถูกแฟนบอลทั้งไทยและเทศด่าสารพัด เพียงเพราะเขาเป็นนักเตะบราซิล จึงถูกคาดหวังมากว่าแข้งบราซิลนั้นจะมีพรสวรรค์และทักษะในการเล่นบอลที่ดี และจากที่คลิปก่อนนะคะเราทำเรื่องราวของเทพกี้ไปแล้ว ในคลิปนี้เราจึงขอทำเรื่องราวของเทพฝั่งผีแดงกันบ้าง และนี่ก็คือ เจ็ด สิ่งของเฟร็ดที่แฟนบอลอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ ข้อแรก เฟร็ดเกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และชื่อจริงๆของเฟร็ดก็คือ เฟเดริโก โรดิเกส เดเปาลา ซานโตส ช่างเป็นชื่อที่ยาวมาก โชคดีที่ชื่อบนเสื้อของเขานั้นเขียนเพียงสั้นๆว่าเฟร็ด ข้อที่สอง นักเตะขวัญใจผู้เป็นแรงบันดาลใจของเฟร็ดในวัยเด็กก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือโรนัลดินโญ่ ตำนานของวงการฟุตบอลชาติเดียวกับเฟร็ดนั่นเอง ข้อสาม เขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลเมื่ออายุ สิบ ขวบกับทีมอย่างแอตเลติโกมิเนโร ซึ่งเป็นสโมสรท้องถิ่นในลีกบราซิลและหลายคนอาจจะไม่เคยทราบว่าเฟร็ดนั้นเคยเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาก่อนในวัยเด็ก พออายุได้ สิบหก ปีเขาก็ไปเล่นให้กับทีมปอร์โตอาเลเก ก่อนที่ หนึ่ง ปีต่อมาจะย้ายไปยังทีมที่ใหญ่ขึ้นอย่างอินเตอร์นาซิองนาลและชัคตาโดเนตก็คว้าตัวเขาไปตอนที่อายุได้ ยี่สิบ ปีในราคาค่าตัว สิบห้า ล้านยูโร ข้อที่สี่ เฟร็ดย้ายมาจากชัคตาโดเนตมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถูกปีศาจแดงเซ็นสัญญา ห้า ปีด้วยราคาค่าตัว ห้าสิบเก้า ล้านยูโร และถือว่าเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดในปัจจุบันในตำแหน่งมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดอีกด้วย ข้อที่ห้า ครั้งหนึ่งเฟร็ดเคยถูกโทษแบนหนึ่งปีในการแข่งขันโคปาอเมริกาปี สองพันสิบห้า ที่ประเทศชิลี เพราะตรวจพบการใช้สารต้องห้าม ทำให้เขาได้กลับมารับใช้ชาติในรายการนี้อีกทีคือในปี สองพันสิบเจ็ด ข้อหก เฟร็ดมีภรรยาสาวสวยชื่อว่าโมนิกซาลัม พวกเขามีลูกน้อยที่น่ารักด้วยกัน ซึ่งเรามักจะเห็นเฟร็ดลงรูปครอบครัวของเขาอยู่บ่อยๆในโซเชียลมีเดีย ว่ากันว่าเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นและรักครอบครัวสุดๆ เพราะนอกจากภรรยาของเขาแล้ว เขาก็มักจะใช้เวลาอยู่กับแม่ของเขาในวันหยุดพักผ่อนอีกด้วย และข้อสุดท้าย ข้อที่เจ็ด เฟร็ดมีเพื่อนที่สนิทที่สุด เขาคือไดเอสัน ลอแรน มีรายงานว่ามิตรภาพของพวกเขายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว พวกเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อายุ สาม ขวบ เฟร็ดรักเพื่อนสนิทคนนี้พอๆกับที่เขารักครอบครัวและฟุตบอล ส่วนฟอร์มของเฟร็ดในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะเริ่มเข้าฝักขึ้นมานิดหน่อย แฟนผีก็คงจะเริ่มมีหวังขึ้นมาบ้าง และหวังว่าเฟร็ดในเวอร์ชั่นการคุมทีมของรังนิกจะงัดประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อยากให้เราทำคลิปของนักเตะคนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ